สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฝนค่ะในช่อง Fon To FunTime ก็วันนี้ค่ะเราจะ มาทำ วันนี้เราก็จะมาทำ อะไรไม่รู้เดี๋ยวเราจะเชิญน้องพิมพ์มาช่วยเราข้างๆพิมพ์
ฮะ
วิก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  วิกอ้าวอ้าวอ้าว มาได้ไง วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
อ่ะ ไออันนี้อีกแล้วเมื่อคืนทำไปแล้วอันนึง
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
FSH
อ่ะ ไอ้นั่นแหละที่ไอ้นิวบอกนั่นแหละแล้วเมื่อคืนก็ทำไปแล้วแต่มันก็แบบ มันก็มีควันออกนะมันก็ร้อนแต่มันก็แบบ
เลยซึ่งอันเนี้ยเราจะมาทำการทดลองคือมีคนคนหนึ่งเขาคิดว่า เอาเนี่ย ไปกับอะไรนะ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์แล้วมันจะจุดกันติดไหม
แบบ ติดไฟ ไหนเล่าทฤษฎีมาสิ
ใครคิดว่าติดกดไลค์ใครคิดว่าไม่ติดกดไลค์นะคะ ตอนแรกนะคะเราก็จะเอาผง
FHS
FHS มาใส่ในแอลกอฮอล์
โรยไปก็ได้เลย
ก็ตัดกันก่อนเลยนะคะ นี่ทุกคนอยากจะให้ดูนี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้
ดูผม
เห็นปะเห็นไหม
เทออกมาเลย
นี่ ข้างในมันจะเป็นแบบปูนขาว แบบเทาๆวะ
เออ
เทลงไป
แอลกอฮอล์เทลงไป
เฮ้ยมันไม่ติด
ยังอย่าเพิ่งรีบ
คนได้ไหม เอากรรไกรมาคนดีกว่า
เพื่อความปลอดภัย
คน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 
นี่เราจะคนมา
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ใช่ทุกคนมันคือควันนะควัน ทุกคนว่าติดไม่ติด นี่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 ไม่ติดด้วย เนี่ย มันโดนน้ำแล้วมันจะแข็งตัวเว้ยเห็นปะเห็นไหม มันจะแข็งตัวขึ้น
เฮ้ยมันร้อนนะเอ้ย
เนี่ยเห็นควันไหมทุกคนมันก็จะร้อนนะควัน
กลิ่นมันเหม็นกว่ารอบที่แล้วอะ
กลิ่นแย่มาก
พอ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  หุยหุยหุยติดง่ายมากอันนี้ติดง่ายมาก
เฮ้ย
แอลกอฮอล์อยู่ตรงนี้เทแอลกอฮอล์ไปเลย
ติดง่ายมากนี่นี่นี่แอลกอฮอล์อยู่นี่
นั่นแหละ
โอ้โหร้อน
กลิ่นมันแย่มาก อ่ะ
ก็เทใส่ลงไป นี่ทุกคนมันก็จะมาเดือดเดือดเรื่อยๆเริ่มเดือดเรื่อยๆ เห็นป่ะเริ่มเดือดเรื่อยๆตรงควันมันร้อนมาก ดูแล้วทำไมมันติด
จุดล่อไฟมันต่ำแอลกอฮอล์ไม่ติด
กูเห็นมันเป็นฟองไงกูเลยเด็ด
เพราะมันร้อนจริงๆนะคนดู
มันร้อน
ดมอย่าดมนะอันตรายนะ กลิ่นมัน
โอ้ยอีเชี่ย
ไม่ควรดม
แค่กลิ่นก็เหี้ยแล้ว
จริงๆทุกคนอย่าไปหาดม
อย่าหาทำด้วยนะ
คือการทดลองนี้มันไม่สำเร็จนะคะทุกคน
ฝน
มันแข็งมากเลยอะ กูจะปากหนูก็ไม่ได้เลยเหรอ
แปลว่ามันต้องหาอะไรที่มันทำได้มันสักวันหนึ่งต้องทำให้ได้
ใช่
ติดใช่ไหม
เอ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
มันไส้เว้ย เทแม่งเลยมันไส้กู
อุ้ย โทรศัพท์กูอยู่ข้างหลัง มันไส้มากใช่ไหม
นี่ตรงนี้จะติดเว้ยตรง
ร้อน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 มือร้อน
เฮ้ยช่วยด้วย
แต่ข้อสรุปผลที่ใช้ได้คือ
ไม่ติด
แอลกอฮอล์มันสามารถจุดได้
จุดไฟได้
ถึงแค่ทูโอมันจะน้อยแต่ก็สามารถจุดได้อยู่ดีเนี่ยคือข้อสรุป แถมมันจะทำให้เป็นก้อนแข็ง
เจ้าสวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับฝนนะคะก็วันนี้เราอยู่ กันในวันที่2เนาะคือวันแรกเรา ทำไม่สำเร็จเนาะคือ ก็นั่นแหละทำไม่สำเร็จเพราะใส่น้ำเยอะเกินไป ก็มาดูรอบนี้ดิจะใส่น้ำเยอะน้ำน้อย น้ำน้อยแหละใส่น้ำน้อยแหละเดี๋ยว
เจอบทเรียนไป2รอบไปไง
ใช่2รอบ ก็นี่ อันนี้รสอะไรนะพิมพ์
ไม่รู้อะ
ต้มยำปะ
เจียวฮอง
เจียวฮอง แล้วเหมือนต้มยำกุ้ง
เออแล้วพี่ว่ามันกินเหมือนต้มยำกุ้งเลย
แล้วพี่แล้วกินของอันนั้นนะทุกคน
กินหม่าล่า
ใช่แล้วพี่แล้วกินหม่าล่านี่คือผงที่เราจะเอาไปใช้กัน
อันนี้
อันนี้ก็คือผงอะไรนะ ผงอะไรนะ
จำไม่ได้อะ
อะไร SS เนี่ยแหละ
FSH
ใช่เหรอ
FSH
เออนั่นแหละ ก็มันจะอยู่ซองข้างในนี้คือวันนี้คือมีอุปกรณ์ครบเลยของครบทุกอย่างครบ
เหรอ
ฮะ
น้ำร้อน แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เหลือแค่แอลกอฮอล์กับน้ำ นี่คือผงที่เราจะเอาไปใช้กัน
ติดไฟมานี่งงเลยนะ
เดี๋ยวเราจะมาใส่ในนี้แล้วก็ต้มมันเลยปะ กินกัน เราย้ายพื้นที่เพราะเมื่อกี้มันเปื้อนแล้วก็มีคนบางคนที่เก็บขูดออก
มันปวดอ่ะ
มาตรงนี้แหละทำตรงนี้ก็ทำตรงนี้วะ แต่ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งแล้วกันก็เสียงอะไรมันไม่เก็บวืดเลย ตัด ใครเล่นอะไรข้างในบ้าน มันลูกบอลเล่ เทแล้วทุกคน
ได้หมดไหม หมดเลยไหม
นิดเดียวก่อน นี่แค่นี้พอทุกคนที่เหลือก็เอาไปทำอันนั้น
อย่างอื่น
มาม่า ก็ใส่แอลกอฮอล์ลงไป
ไม่ต้องใส่เยอะนะ
ใส่ให้หมดเลยแอลกอฮอล์
อย่าเพิ่งใส่เยอะก็ได้มันเอาน้อยๆก่อนก็ได้
เอาแม่นๆเทแม่น
มันก็เหมือนรอบที่แล้วอะ
ใช่กลิ่นเหมือนรอบที่แล้วเลยทุกคน
ๆก็มันแอลกอฮอล์เหมือนกัน
เพราะมันก็คือแอลกอฮอล์ทุกคน
รอบที่แล้วใช้น้ำ
แต่อย่าใส่น้ำเยอะไป
ฝน
ใส่มันเดือดก็พอ
อันนี้เดือดแล้วนี่
อ๋อ แต่มันไม่ร้อนอะมันไม่ร้อนเท่ากับอันเนี้ย แสดงว่าอันเนี้ยจะแอลกอฮอล์มาเยอะกว่า
อันนี้นี่ฟูเลยฟูเลย โฟกัสอันนี้ฟูเลย เนี่ยนี่ฟูเลยปุด
เฮ้ย เฮ้ยเหลท่อแล้วเนี่ยเหลท่อ
ปุดปุดเลยเนี่ย
อันนี้มันแห้งแล้วอะทุกคนดูดิ มันแห้งแล้วอะ
ถามว่าร้อนไหม
อุ๊ยฝน โอ้เนี่ยมันมีควันออกสองอันเลยอะ
ฉุนอีกแล้วครับทุกคน
อ้าวโหเนี่ยดูดิ เพราะมันร้อนมากเลยนะทุกคนดู มันร้อนมากเลย เนี่ยดูดิตรงเนี้ยมันก็เป็นปูนเหมือนเดิมเลย
คือตอนเนี้ยได้ยินเสียงแค่ได้ยินเสียงเนี่ยเว้ยเนี่ย
เสียงเนี่ยมันเหมือนปูน แต่นี้มันดับแล้วอะ
ขอเล่นอันนี้ก่อนนะ
อันนี้มันดับแล้ว ทำไมมันดับง่ายขนาดนี้ แสดงว่ายิ่งมีแอลกอฮอล์เยอะมันก็ประมาณนี้ เพราะว่าอันเนี้ยไอ้ฝนมันใส่แอลกอฮอล์ไปเกือบแบบ เต็มอะ
เดี๋ยวอันนี้ฝนแล้วฝนเทมาใส่นี้ยังหมดแล้ว
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยใส่ยังมีแอลกอฮอล์เหลืออยู่เต็มไง แต่
แสดงว่าไอ้พวกอันเนี้ยมันมีปฏิกิริยาทางน้ำแน่เลย
เพิ่งรู้เหรอ
เออเพิ่งรู้เหรอ
รู้เลย มางั้นเราก็ทำให้มันเป็นปูนขาวนะคะทุกคน เพราะมันไม่น่ารอดแล้ว
เฮ้ยมันเนี่ยดูดิมันกัดสีออกมา เป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ไอ้สีของคู่
น้ำตาลอ่ะ ดูดิ
มันเหมือนกัดตรงนี้ออกเนี่ยตรงเนี้ยน้ำตาลน้ำตาล
ใช่ไงมันกัดออก ก็มันเป็นกรด
มันเป็นกรดไม่ใช่เบสนะคะ
ไอเนี้ย อีเนี่ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
น่ากลัวเนี่ยดูดิ
น้องน่าเกลียดมากเลย
นักกันไกลกูด้วยนะ
เนี่ย มันยังแบบ มันยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่เลยอะเห็นไหม เออ เดี๋ยวล้างให้ไม่ต้อง กูไม่ปล่อยกรรไกรมึงที่หักฮะ ฝนฝน ฝนลูก
ครับ มันไม่สรุปผลนะคะไม่ติดไฟนะคะรอบนี้
ก็ไม่เคยติดสักรอบนะ
นี่ มันไม่ติดสักรอบไม่
มันมีความชื้น
ใช่มันต้องซื้อถึงมันจะติดไฟ
ข้อจำกัดมัน
ก็มาทำมาม่าที่มันเหลือ
มันเหลือกัน จากไอซองเมื่อกี้เนี่ยมันเหลือเยอะอยู่
ใช่ ซองนี้เหลือเยอะ ใครด่ากูอ้วนตบติดฝาผนังบ้านเลยนะ งอนด้วยบอกคำเดียวด่าว่าอ้วน วิอีกาเยอะ เอาอีกนิดนึง
แกต้อง มันไม่ติดละ
ไม่เอาน้ำมาใส่เนี่ย
ก็เลยบอกให้เอาน้ำร้อนมาไง
ปะ
แค่เอาน้ำเปล่าที่มันกินได้มา
เดี๋ยวมา เทถึงเส้นเลยวะ
เทให้ถึงตอนนี้เออคุมเส้นอะคุมเส้นเอองั้นแหละเออ
สอนวิธีการต้มมาม่า
นิวกินเปล่า
ถ่ายก็ไม่โดน
เออ
ถ่ายไม่เห็นสุดยอดมาก
นิวกินไหมนิวกินไหม นิวกินไหมเออเอาเข้าไป
เนี่ยบอกว่าไม่กินก็กินอีกแล้ว
ถ้าเกิดว่ากูจุดไฟแช็กตรงนี้
เฮ้ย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 
ใส่ถุงมือแล้ว
ทุกคนเห็นควันไหมเห็นควันขึ้นไหม
ร้อนร้อนร้อน
ไหน
เยี่ยมาติดบบ
ทุกคน
อะไรอ่ะ
เห็นควันขึ้นไหม
เฮ้ยนิว
อันนี้เราต้องรอกี่นาทีไม่รู้
นิวแกทำอะไรอ่ะ นิว
ร้อนร้อนร้อน
นิว
อยากเห็นข้างล่างมากเลย
นิวอย่ นิว
ข้างหลังก็เล่นอะไรไม่รู้
อีนิว
อุ้ย
เหี้ยเห็นไฟอ่อนๆไหมเห็นไฟอ่อนๆไหม
เฮ้ย เฮ้ยเอาเลย
เห็นไหมทุกคน แบบบูดู เลยอะ
น่าสนใจในการอะไรบางอย่าง
ร้อนมาก
เหมือนไฟม่วงๆอะ
ร้อนมาก
ร้อนติด
โอ้
เออ
ต้องเหลท่อแบบนี้นิว
อุ้ย
อย่าไปปิดบังทางลมของมันดิ
เราจะปิดอุ้ย เราจะปิดกันนะทุกคน
โอ้ยนิวไม่ควรมีความพยายาม นิวมันติดไฟไม่ได้
น้ำไปเยอะเกินแน่
มันโดนน้ำไปเยอะไงมันเลยติดไฟไม่ได้
แล้วผมติดไฟได้ไหมลองดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย
สนุก
ว่าแต่ถ้าหากว่าเราฉีกซองไปแล้วอะแล้วเราเอามาต้มมาม่าอย่างเงี้ยมันต้มได้
ระเบิดนะ กูจะบอกว่าระเบิดนะ
แต่ว่ามันอะไรนั่นอะ
ปิดดิดิดิ
แต่ว่าข้างในมันอะมันจะเป็นออกข้างนอกหรือว่ามันจะเป็นบวมๆหรือเปล่า
มึงกูว่ามันกระเด็นเข้ามาไอ้เหี้ย
เล่นเยอะ เล่นเยอะ เล่น
เล่นไม่ได้เด็ก
กินไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แดกด้วย
มันห้ามกินนะ
ห้ามกินนะ
ไม่ได้แดกด้วยทุกคน
หอมอร่อยนะพี่ตาเนี่ยเห็นไหมดูดิแม่งเละหมดเลยเว้ย เดี๋ยวนะ
ชอบเพื่อนกินนี่ตายนะเนี่ย
ไม่กินเท่ากับแม่งตายนะ ชิบหายตายหายนะพวกมึง มาหากินนะคะ
ก็อดแดกได้ไงวะ โอเคฝนโอเค โอเคเลย
เอ้ย
อดแดก
อดแดกไปหนึ่งอะสมน้ำหน้า
สมน้ำหน้ากูด้วย
เฮ้ยแต่ว่าเวลา
เสียงอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งปองแปงปองแปงด้วยบ๊ายบายไปแล้ว